สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับทุกคนขอโชคดีในแข่งขันและ AI นี้ และพบกับความวิบัติชิบหาย
กวนตีน
ฮ่าฮ่าโอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับท่านผู้ชม ฮ่าฮ่าโอเคก็ ในคลิปวันนี้ก็ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมเอ้ยไม่กิจกรรมหรอกก็โบนัสวันฮาโลวีนแล้วก็ พวกแข่งขันฟักทองแล้วก็ AI ฟักทอง แต่คลิปนี้ผมจะมาเล่น AI แข่งขันฟักทองก่อนนะครับ โอเค ตามนั้นแล้วก็ทีนี้ผมอันนี้ก็คือโชคหรือความ รอบคอบนั่นคืออะไรรู้ไหมก็เหมือนทุกอย่างในร้านค้าจะลดราคาหรือเปล่า แต่ว่าที่นี่คือว่าเหมือนจะมีการบวกโบนัสเงินโบนัสทองเนี่ยอย่างเช่นใน PP นี้แต่ก่อนก็ไม่รู้สิ ไม่รู้แหละ <laughs> ผมไม่เล่น PP ตั้งแต่วันฮาโลวีนนะครับ ก็ <coughs> โอเค เข้าเรื่องต่อนะครับ ซึ่งแข่งขันวันนี้ผมจะพูดถึงแข่งขันฟักทอง และท่านผู้ชมอาจจะถามว่าผมจะเล่นไหม ไม่เล่นหรอก เล่นไปแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวโชว์ให้ replay นะครับว่าเป็นอย่างไรวิธีการเล่น ฟักทองนี่เนี่ยมันเกี่ยวกับโชคชะตาของเราด้วยนะครับ เพราะฟักทองบางอันเนี่ยมันก็เป็นฟักทองดีบ้างไม่ดีบ้าง ซึ่งไอ้หาฟักทองไม่ดีเนี่ย มันจะบางครั้งทำให้หน่วยเราแตก บางครั้งสุ่มเจอหน่วยของศัตรู และบางครั้งทำให้อาคารของเราบางอันเนี่ยแตกไปด้วย โอ้ my god จริงๆ ไอ้ฟักทองเนี่ย นะฟักทองเนี่ยเลยทีเดียวไอ้หาฟักทองเอ้ย <laughs> โคตรหมั่นไส้เลยฟักทองเนี่ย แม่งกวนตีนนะบางอัน <coughs> ขออภัยคำไม่สุภาพด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ replay ให้เลย เย้ โอเคสาเหตุที่ผมตัดมายังภาพนี้ เพราะว่าผมอยากทดสอบกราฟิกไม่ใช่ทดสอบกราฟิกมา อยากทดสอบอันอะไรใหม่ๆนะก็คือว่า เคยว่านะ ผมอยากทดสอบเหมือนยูทูบเบอร์นะแบบเขาไม่โชว์การต่อสู้อื่นนะเขาให้โชว์แต่การต่อสู้นี้นะแล้วผมลองใส่เอฟเฟกต์ดูว่ามันทำได้หรือเปล่า โอเค แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ไงหลุดจุดหลอดนี้ก็ให้เรารวบรวมฟักทองทั้งหมด30อัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมต้องรู้ด้วยนะ นั่นก็คือถ้าฐานศัตรูแตกหมดนั่นไม่ใช่หมายความว่าคุณจะชนะเลยนะ คุณเนี่ยจะต้องจัดกำจัดศัตรูให้หมด อย่างเช่น ถ้าเป็นฝ่ายต่อต้านจะลำบากไปหน่อยเพราะฐานะฝ่ายต่อต้านเนี่ยมันจะซ่อนในป่าบางหน่อยนะ ถ้าทำลายฐานแตกหมดปั๊บแล้วยังไม่ชนะก็หมายความว่าหน่วยศัตรูยังไม่แตกทั้งหมดนะ ตามนั้น โอเค เก็บเซฟก็เรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากๆต่อต้นเกมนี่ ก็เจอทหารราบฝ่ายข้าศึกหน่อยก็มีสองไม่ถึงกี่หน่วยนั่นแหละท่านผู้ชมเอ๋ย โอเค โอเคดูสิ เหมือนชั้นเลยเอ่ยชั้นสองอัพเร็วพอควรของผมก็ชั้นสองเช่นกันต่างสร้างสุจหา เดี๋ยวศัตรูไม่แม้ผมสร้างรถลาดตระเวนมาต้นเกมเพราะว่าฟักทองเนี่ย ถ้าเกิดใช้ต้นเกมเนี่ยรถลาดตระเวนจะเก็บฟักทองได้เยอะ แต่ถ้าหากศัตรูมันไม่เอา Fortress มาแก้ทางนะ ใช่ Fortress ครับ Fortress แม่งถึกแรงเผาก็แรง อีกอย่างครับท่านผู้ชมมันเผาเกาะ มันเผาเกาะสองเกาะหนึ่งแรงมาก แต่ถ้าเป็นเกาะสามเนี่ยเผาแทบจะไม่เข้านั่นแหละ เพราะว่า มันเกาะหนักนะครับท่านผู้ชม โอเค ก็สุดหาห้าลงนะครับ ผมเน้นจะเอาจากัวต้นเกมให้เร็วที่สุด เพราะว่ายิ่งเอาหน่วยชั้น3ก็ยิ่งได้เปรียบ แต่ถ้าศัตรูมันเน้นจำนวน แล้วเราเน้นขึ้นชั้น3ฝ่ายสหพันธ์นะครับ ถ้าเกิดเราเน้นหน่วยสูงกว่าไอ้สมาพันธ์ลัชเราได้ แต่ถ้าหากเราเล่นหน่วยต่ำกว่า และมันเน้นหน่วยสูงกว่า และพยายามจะลัชมันและอย่าลืมนะครับบังเกอร์ พวกสมาพันธ์แม่งแนวป้องกันถึกแรงบังเกอร์นี่แหละตัวดีเลย โอเค ชั้น3ต่อเลยครับใช้ที่ผมขึ้นชั้น3เพราะว่าผมสอดแนมมันแล้วยังไม่มันไม่มีวี่แววอะไรที่จะเอา ลัชผมได้ ก็มีแต่ Hammer นั่น Hammer กับทหาร RPG ทหารพ่นไฟอ่ะทหารราบของฝ่ายสหพันธ์ทุกชนิดเลย เนี่ยครับ อันที่ อยากรู้อะไรฟักทองดีไม่ดี มันจะขึ้นมาบอกเองนะ ฟักทองนะ มีสีทอง สีทองคือดีอ่ะมีภาษาไทยให้อ่านนะครับท่านผู้ชมมันมีภาษาไทยให้อ่าน แนะนำนะ ถ้าเกิดจะอัพอะไรหนูอัพหน่วยอะไรในเกม Art of War แนะนำให้อ่านก่อนค่อยอัพ โอเค แต่ถ้าไม่เข้าใจไปแปลใน Google เอานะครับมันแปลว่าอะไร นี่ก็หยุดเห็นไหมรถลาดตระเวนมีดีนะครับไว้หยุดจุดต่างๆ แล้วก็ถ้าสมาพันธ์มันใช้หน่วยฐานราบมายึดเนี่ย แล้วก็จะได้เปรียบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมโคตรหมั่นไส้กับโหมด AI นี้นะโหมดแข่งขันนี้นะ นี่ไง นี่ไงความโชคร้าย เอ๊ะ หน่วยที่มันมีจุดนี้ก็คือเป็นหน่วยพิเศษคือจะยิงแรงขึ้น แถมจะถึกขึ้นนะ หน่วยนี้ถือว่าดีนะ แต่ถ้าผมเหมือนเปาะยังไงไม่รู้ โอเค ไอหาสมาพันธ์เอ้ย ดูความกวนตีนนะ ดูความกวนตีน ดูความกวนตีนของฟักทองบางอันนะกวนตีนแบบนี้แหละ แล้วทำไม Hammer มันยิงเข้าง่ายวะ แปลกฮะ ผมไม่ boost นะเนี่ย โอเค ว้าวต่อไปมันก็เน้นจำนวนทหารมาบุกผมนี่ไงนี่ไงที่ผมเกลียดสมาพันธ์ นี่ไง โอเคโอ้มีกำลังสนับสนุนด้วยฟักทองดีได้อะไรบ้างผมทำไมของนี่ความกวนตีนของสมาพันธ์บางครั้งนะคือแบบสุ่มได้ของศัตรูว้าวปรบให้เลยครบนี่เกี่ยวกับโชคชะตาของเราของแท้เลยครับนี่คือเกี่ยวกับโชคชะตาของเราจริงๆเลยนะจริงๆเลย อู้ทหารราบตอบแต่โชคดีคือว่าผมสุ่มได้กองกำลังทหารราบตรงนี้เพื่อมากำจัดหน่วยของมันจากแนวหลังก็ยังดี แต่น่าจะมันกำจัดหอสนายผมได้แม่ง สาพันเนาะแรงก็แรงถึกก็ถึก ดีพีก็น้อยด้วยว้าวเนี่ยจำนวนดีมาก โอเคแตกไปซับนี่แหละเอ่ย บังเกอร์โอ้ มันก็ยึดช้านะไม่ใช่ยึดเร็วโอเคโชคดีที่คุณทีม โชคดีที่ซ่อนทหารราบไว้ในป่าเพราะว่าทหารเมื่อซ่อนในป่าเนี่ยเมื่อฟักทองขึ้นจุดไหน หน่วยไหนในวงก่อนมันจะยึดแบบนี้ก่อนโอเค แล้วผมเน้นตัวต่อต้านอากาศยานกับจากัวเพราะว่าในโหมดนี้ G6 เจอบ่อยนะครับท่านผู้ชม G6 เจอบ่อย Vertex G6 โหมด แข่งขันนี้เจอบ่อยแนะนำสร้างด้วยเพราะแม่งกำจัดทหารโอ้ ฟักทองอะฟักทองไม่ดีคือนี่ไง ฟักทองไม่ดีมันจะทำลายนี่ไงความกวนตีนของฟักทองไม่ดีทำลายโรงงานไฟฟ้ากับทำลายศูนย์จัดหาสองอย่างนี้แต่โชคดีที่มันทอมโจมทำลายแต่โรงงานไฟฟ้าถ้าเกิดมาทำลายศูนย์จัดหาผมแม่งหมั่นไส้มาก <sighs> โอเค ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเอ้ย ไปพลังงานไฟฟ้าต่อเลย อุตส่าห์สร้างจุดจัดหามาตั้งเยอะแยะแต่ไม่ได้ แต่ <laughs> ใหญ่ฟักทองเนาะ นี่ตอนนี้มันอีกที ว้าวใต้โฟนแฮมเมอร์ ใต้โฟนแฮมเมอร์ ตอนนี้ผมคิดว่าศัตรูมันต้องชั้น3แล้วเพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่สมาพันธ์ส่วนใหญ่เวลามันบุกแล้วมันบุกไม่ได้เนี่ยเวลาบุกแล้วทำลายอาคารหรือทำให้ผมตื่นแตกตื่นเนี่ย มันจะฉวยโอกาสนั้นขึ้นชั้น3เอาเครื่องบินนะซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งของสมาพันธ์นะคือถ้ารัชไม่ได้มันจะกลับไปกันฐานแล้วก็ ขึ้นชั้น3เพื่อหน่วยเครื่องบินไม่นั่นก็หน่วยชั้นที่สูงกว่านะ แต่ผมไม่ต่อให้มันหรอกเพราะว่าเมื่อขึ้นชั้น3แล้วขึ้นเอาหน่วยที่สูงแล้วมันเนี่ย ก็ต้อง จะไม่ไงดีครับท่านผู้ชมมันเนี่ยก็ต้องจำนวนทหารมันจะต้องน้อยใช่ไหมล่ะ เพราะมันต้องเสียทรัพยากรไปสร้างหน่วยชั้นสูงกว่าเนี่ยนะแล้วก็อัพลงผ่านนะด้วยนะนี่ได้เลยไอ้ฟักทองดีเถิดดูสิ หน่วยกำลังทหารดีหน่วย AI ซึ่งถ้าจะถามว่าหน่วย AI นี้ไว้ทำอะไร โอเค ผมขออธิบายนะครับ หน่วย AI นี้จะเป็นหน่วยที่มันคอยลาดตระเวนรอบฐานนะคอยลาดตระเวนรอบฐานเพราะมันจะเป็นแนวนะครับท่านผู้ชมไอ AI เนี่ยมันจะเป็นแนว มันจะเคลื่อนที่เป็นแนวนะ โอเค ก็กดดันมาเรื่อยครับตำรวจทำไมใต้ผมถึกจังวะ ว้าวใต้ฝนถึกมาก บูสหรือเปล่า บูสโลแน่นอน หน่วยนี้จะถึกกว่าถึกจริงๆไหม บูสจริงๆด้วยหนึ่ง หนึ่ง โอ้โหบังเกอร์10 นาทีแรก boost โล่จะเพิ่ม10 นาทีแรก boost โล่เนี่ย จะได้รับโบนัสการป้องกัน นั่นก็คือป้องกันได้ถึกกว่าและช่วงยิงเยอะกว่า1 เซนช่วงนี้อ่ะถ้าบังเกอร์ช่วงยิง8ยังไม่ถึง10 นาทีช่วงยิงจะอยู่ที่ประมาณ8 9 10 11 11 jungle อยู่แค่8เองไม่แปลกที่บังเกอร์มันยิงถึง ไม่แปลกที่มันบังเกอร์ยิงถึงแต่ถ้า10 กว่านาทีมันจะเหลือแค่2 เซน ถ้าท่านผู้ชมอยากดูไปอ่านนะครับ มันบอกอยู่นะ ไอ้ boost กลาโหมอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะบวก เกราะโบนัสใน10 นาทีแรก เพราะว่ากันพวกสาย rush ไงล่ะ เออ โอเค นี่ไง G6 ผมรู้ G6 ต้องมา นี่คือแข่งขันฟักทองของจริงนะครับท่านผู้ชม นี่คือแข่งขันฟักทองของจริง นี่ผมถัดกล่าวไว้แล้ว G6 มันต้องมา นี่ไงหน่วยของข้าศึกขึ้นหน่วยแบบนี้แฮมเมอร์เนาะ แต่ต้องมีเสียงด้วยนะ เพราะว่าถ้าเช่น ถ้าทุกหน่วยยืนอยู่ในวงบ้างหน่วยส่วนใหญ่จะได้รับเกราะโบนัสเพิ่ม แต่ถ้าหากเป็นฟักทองไม่ดี หน่วยเราจะแตกแทน ความกวนตีนของ AI เนาะ นี่ไง นี่ไง ความวุ่นวายได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ฐานะผมได้รับโบนัสพิเศษนะ ว้าวสวยมันล่วงซะสหาย ว้าวแล้วมันสู้ได้วะ แต่เมื่อแค่นี้สู้ได้ ผมให้เลย AI อามาดิโลสายวันไซอามาดิโลโอเคแตก อามาดิโลผมเนาะ ตามนั้นนะครับทุกผู้ชม โอเค และใครจะไปต่อให้มันล่ะ ไม่บุกต่อหรือ ใช่ ไงล่ะฮะโอเค ดูซิเป็นไง นั่นไง ถ้าหากทุกหน่วยของผมยืนอยู่ในกล่องฟักทองเมื่อกี้แตกหมด แต่ถ้าเกิดเอาหน่วยแค่หน่วยเดียวไปยึดแตกแค่หนึ่งหน่วย นี่ก็คือ ความกวนตีนของฟักทอง หน่วยดีนี่ jungle เป็นนี่ไงครับจากว่าเป็นหน่วยพิเศษไปแล้วแล้วทำไมหน่วยอ๋อ เอสีเหลืองเอพันธมิตรเราน่ะ AI แบบนี้นะ มันจะได้รับผลกระทบด้วย มันจะกระทบกับนะ จุดด้วยนะมันสามารถยึดจุดด้วยนะแต่ถ้าเกิดมันยืนอยู่ในวงนานๆนะ G6 อีกแล้ว แฮมเมอร์ แฮมเมอร์อ๋อ ลงพาจู่โจม2ลงแน่นอนเลยมันต้องแน่อยู่แล้วล่ะ โอเคพันธมิตร AI ฟักทองไม่ดีเป็นหน่วยกำลังของข้าศึกสินะ โชคดีที่มีหน่วย AI คอยช่วยเพราะหน่วย AI นี่มันมีรับโบนัสนี้พิเศษด้วยก็ถือว่าโหดน่าดู แต่ทำไมมันแตกง่ายยังไม่รู้ เจาะคงยากนะ นี่เลยพันมิตรอามาดิโล ปรบมือเลยท่านผู้ชม Let's go แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคมาลุยต่อนะครับท่านผู้ชมเอ๋ย โอเคนี่แหละก็ทำการบุกมันนะครับอย่าต่อให้สมาพันธ์เพราะถ้าเราต่อมันเนี่ยมันก็ได้เปรียบและเน้นจำนวนได้เยอะกว่าเราแล้วก็บุกเราได้นะ และนี่แค่ขนาดจำนวนของมันเยอะแล้วนะดูแฮมเมอร์ดูความให้ดูแฮมเมอร์ดูแฮมเมอร์เดี๋ยวเชือกที่ผมสร้างจากฐานราบมาบันไซเลยหรือบุกเข้าทะลวงนี่แหละ ยังไม่แตกด้วยว้าว โอ้โหแฮมเมอร์ความกวนตีนของแฮมเมอร์โอ้แฮมเมอร์ แฮมเมอร์แม่งแรงไปไหน โอเคก็ GG นะครับท่านผู้ชม เมื่อผมทำลายและป้องกันและบุกถล่มมันได้ศัตรูส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงใจสังเกตหรือเปล่า นี่ไงสังเกตหรือเปล่านี่มีการสังเกตหรือเปล่านี่ <coughs> มันยึดได้เนาะ นี่ไง <coughs> โอเคตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะเอสีเหลืองยึดได้เอสีเขียวก็ต้องยึดได้ว้าวไหมล่ะ โอ้โห ชั้นอะไรวะชั้น3เหมือนเดิมโอเคนี่ว่าชั้น4แม่งเน้นแต่แฮมเมอร์กับ G6 ว่ะ แต่จะได้ผมบุกมันก่อนโอเคตามนั้นนะท่านผู้ชม GG ครับ GG มาดิ G6 แตกไปซะสหาย โอเคก็ GG นะครับท่านผู้ชม GG นะครับท่านผู้ชมเอ๋ยโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ผมมีแค่นี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงไอ้ห่า AI ฟักทองแม่งใครที่จำคลิปที่แล้วนะคลิปเก่ามากเลยกันนะครับท่านผู้ชมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเจอกันเย้ โอเคเดี๋ยวคราวหน้ามาพูดถึง AI นะครับแม่ง AI โหดกว่านี้อีก ว้าว